ปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้วนะคะ ที่ แอกซ่า ประกันภัยให้การสนับสนุนงาน Bangkok International Festival of Dance and Music เราได้มอบประสบการณ์ให้ลูกค้ามาร่วมชมศิลปะและการแสดงระดับโลก อยากให้ทุกคนติดตามกิจกรรมดีๆของ แอกซ่า ต่อไปนะคะ
แต่อันนี้เห็นว่าเป็นงานใหญ่ที่แอคซ่าได้เชิญชวนมา ก็ขอบคุณแอคซ่าด้วยแล้วกันครับ
ต้องขอขอบคุณแอคซ่ามากเลยนะคะสำหรับโอกาสดีๆให้กับครอบครัวของเราได้มีโอกาสมาดูการแสดงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ก็ขอบคุณแอคซ่านะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานแสดงของคุณสุบินเมธาครั้งนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งหน้าจะได้มีโอกาสมากับแอคซ่าอีกครั้ง